สวัสดีครับชาว Roblox ทุกๆคน คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการรีวิวตัวละครที่มาในอัปเดตที่ สิบห้า เนาะมันจะอยู่ในแคปซูลนะครับผมเป็นตัวของตัวนี้นะครับผมนี่ชื่อว่า Hajun ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวนี้ระดับ Guardian เลยนะโอเคเดี๋ยวเราดู passive คร่าวๆก่อนละกันอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปแปลกันใน map แล้วกันเนาะที่ระหว่างฟาร์มเงินเนาะโอเคใส่ไปเลยจะได้ประกอบการตัดสินใจด้วยว่าเราจะหาตัวนี้ก่อนไหมหรือว่าเราจะหาตัวไหนก่อนเนาะแล้วก็เอาตัวเงินใส่ไปด้วยเนาะสักตัวหนึ่งจะได้ฟาร์มเงินไวๆ อ่ะใส่ไปเยอะเลย โอเคครับแล้วเราก็จะเล่นด่านของ Infinity เนาะด่านที่เราจะ test ก็จะเป็นด่านของด่านนี้แล้วกันเราจะได้ทำ quest ไปในตัวด้วยจะได้เหรียญม่วงไปด้วยเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเข้าไปฟาร์มเงินก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็ฟาร์มเงินเสร็จแล้วเนาะเรามาดูกันดีกว่าว่าขั้นแรกมันตีแบบไหนเนาะโอเคโอ้โหระยะค่อนข้างกว้างมากเลยนะถ้าเกิดอัพเต็มแล้วแต่ขั้นแรกก็ ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ถือว่าโอเคอยู่เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ะดูรูปแบบการโจมตี ว่าตีแบบไหน ค่อนข้างสวยอยู่นะ skill อันนี้อาจจะแบบ รีวิวแบบรวดเร็วเนาะเพราะว่า มันอัพแป๊บเดียวก็อัพตัดแล้วอะ อ่าโอเคการโจมตีก็เป็นการกระโดดเข้าไปต่อยเฉยๆตีฮิตเดียวเนาะ โอเคสวยสวยสวย อ่ะอัปเกรดต่อเลยดีกว่า ถ้ามันกระโดดไปแล้วเราคลิกตรงที่มันยืนอยู่ไม่ได้ด้วยนะเราต้องคลิกตรงตัวมันเนาะหรือว่ามันกลับมาถึงจะคลิกตีได้ เหมือนจะหายตัวไปเลยเนาะโอเคมี skill กดด้วยนะเนี่ย cooldown หนึ่งร้อยแปดสิบวิเพิ่ม damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกระยะอีกห้าร้อย อ๋อคือเท่ากับว่าทำ damage ทั่ว map แหละ skill เนี้ยเท่ากับทำ damage ทั่ว map แหละ เดี๋ยวเราค่อยดูตอนอัพเต็มแล้วกันเนาะแต่ค่าตัวค่อนข้างแพงนะขั้นแรกอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เลยนะครับผม อันนี้ status ยังไม่ได้รีอะไรเลยนะเป็นแบบเดิมๆเลยนะมีแค่ buff เอ็กโซเดียอย่างเดียว buff เอ็กโซเดีย damage เริ่มต้นก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น เลยนะแต่ว่าทำไม damage ตรงนี้มันถึงเพิ่ม อาจจะเป็นเพราะ passive ติดตัวก็ได้เนาะ เอาเรามาลองดู passive ติดตัวกันก่อนแล้วกันเนาะว่ามันแปลว่าไงบ้างเนาะอันแรกนะครับผมนี่อันนี้เลยสร้างความเสียหาย damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่บอสเนาะคือตีบอสแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูปกติติด stun สองวิสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดที่ติดสถานะผิดปกติเมื่ออัปเกรดถึงสูงสุดมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะสังหารบอสได้ทันทีโดยไม่สนเกราะพลังป้องกันของบอสเนาะก็คือเอาง่ายๆก็คือตีบอสแรง stun มอนปกติแล้วก็ตีมอนตีมอนทั่วไปอะแรงอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันติดสถานะเนาะก็สถานะคืออะไรสถานะก็มีพวกแบบ slow ไฟดำไฟม่วงพวกเลือดไหลอะไรอย่างงี้หรือเปล่านั่นแหละอันนั้นคือสถานะผิดปกติเนาะพวก ของ frozen อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของตัวตีติดพิษต่างๆเนาะเห็นปะอันนี้เห็นปะนี่ติด stun ละ บะ stun ละ ไอ้วิงวิงบนหัวเนี่ยคือ stun เนาะ แล้วก็มีไฟดำด้วย ตีติดไฟดำด้วยเนาะ เป็นวงกลมๆสีม่วงๆเนี่ย อันนี้ก็จะคือเพิ่มความเสียหายเข้าไปอีก นี่คือสถานะละ ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมา stack ไปเยอะๆอ่ะ มันจะเพิ่ม damage ขึ้นไปอีกไหม อย่างเช่นสมมติว่าติดหนึ่งอันเพิ่มหนึ่งร้อย ติดสองอันเพิ่มสามร้อยอะไรเงี้ย ติดสี่อันก็สี่ร้อยอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่มขนาดนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวลองสังเกต damage ตรงนี้ดูซิว่ามันจะเป็น damage จริงๆไหมเนาะ ไอ้สี่แสนเนี่ย ตรงเนี้ยที่จริงๆ damage เรามีแค่แสนหกใช่ไหม แต่ว่าตรงหน้า status อัปเกรดมันเป็นสี่แสน สี่แสนหนึ่งเลยนะ สี่แสนจริงนะ เป็นสี่แสนจริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่า boost ที่ตัวมันเองด้วยเนาะ โอเค อาจจะเป็น passive อันที่สองก็ได้เนาะ อ่ะ passive อันที่สองนะครับผม ทุกครั้งที่โจมตีจะเพิ่ม damage นี่ไงเพิ่ม damage อยู่ที่ skill นี้นี่เอง เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นี่เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสะสม damage ได้เพิ่ม boost damage ให้ตัวเองได้เป็นสองเท่าเลยเนาะ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ติดสถานะ dark damage เนาะ ก็คือ damage มืด Hajun จะไม่ได้รับผลกระทบ stun และผลกระทบจากการโจมตีบอส ก็คือโอเคอยู่นะ เพราะว่าด่านบอสหลังๆมาเดี๋ยวนี้มันเริ่มมี stun แล้วไง มันค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ บางทีมันโดน stun แล้วมันให้เสียจังหวะการแบบตีได้เนาะ โอเค เรามาลองอัปเกรดกันดีกว่า เดี๋ยว skill ค่อยใช้ตอนสุดท้ายแล้วก็เนาะ จะได้เห็นแบบตอน damage แรงๆเลยเนาะ โอเคครับผม ขั้นแรกเนาะ ใช้เงิน หนึ่งหมื่น นะครับผม ค่าตัวค่อนข้างแพง อัพได้กี่ขั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ขั้นเนาะ อ่ะ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันจะสะสม damage ใหม่ไหม เดี๋ยวลองดูก่อน ทุกครั้งที่อัปเกรดมันจะเพิ่มขึ้นป่ะ จาก สี่แสน อ่ะ สี่แสนหนึ่ง ลองสังเกตดูก่อน จะเพิ่มไหม สี่แสนหนึ่ง เนาะ ก็ไม่เพิ่มนะ ยังเท่าเดิมอยู่ สี่แสนหนึ่ง เหมือนเดิม หรือว่ามันสะสมไปในตัวแล้ว อาจจะไม่ได้นับใหม่ สะสมแล้วสะสมเลยอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าเรารีบอัพเต็มมันก็จะสะสมไปแล้วหรือเปล่า โอเค ไปขั้นต่อไปนะครับผม ขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะ damage ค่อนข้างไวนะ แต่ว่าค่าตัวแพงหน่อย แต่ว่าปกติไม่ได้สนใจเรื่องอัปเกรดอยู่แล้วป่ะ ใช้แค่โรบินมันก็คือจบแล้วเรื่องปัญหา ต่อให้ตัวเป็นล้านขอแค่ตั้งตัวมันได้ก็คือ ก็เหมือนฟรีอ่ะ เหมือนตั้งฟรีอ่ะ ค่าอัปเกรดฟรีไปเลยเนาะในตัว อ่ะ โอเค ขั้นต่อไปนะครับผม สองหมื่น ก็ไม่มีอะไรเนาะ ยังไม่ ไม่ได้เปลี่ยนท่าทางอะไรเนาะ ขั้นต่อไปนะครับผม ใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน เนาะ โอเค ต่อไปขั้นต่อไปเนี่ยจะเปลี่ยนท่าทางการโจมตีแล้วนะ แต่ดูด้วยว่ารูปแบบจะเปลี่ยนด้วยหรือเปล่า เฮ้ย วงใหญ่ขึ้นนะ กลายเป็น Full เอ โอ อี เหรอ งี้ก็ไม่ต้องกระโดดไปแล้วดิ อ๋อ จริงๆด้วย คือขั้นที่ห้าเนี่ยกลายเป็น Full เอ โอ อี แล้วนะ อ่ะ เราต้องซูมออกมาห่างๆหน่อยเพื่อดูการโจมตีท่าทางเป็นยังไง อ๋อ spam skill ทั่วรอบตัวเนาะ นั่งสมาธิแล้วก็ปล่อยพลังออกมา ประมาณนี้ น่าจะหมดแล้วแหละ อ่ะ นี่คือ buff เอ็กโซเดียเนาะ อันนี้ buff เอ็กโซเดียที่เก็บ damage ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ของ skill สองอะเนาะ ก็คือเนี่ยเห็นป่ะ มันจะเพิ่มถึงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจริงๆ damage ต้นต้นมันอยู่ประมาณล้านกว่าๆมั้ง ประมาณล้านสี่ ล้านสามหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้มันสะสม damage ขึ้นมาแล้วไง speed ค่อนข้างโอเคอยู่ที่สามวิ ตีถี่อยู่ แล้วก็ระยะก็โอเคเนาะ เรามาลองดู skill กันดีกว่า ว่ามันจะแบบสวยแค่ไหนเนาะ แต่เรื่อง damage มัน boost แรงอยู่แล้ว ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ แล้วก็เพิ่มระยะอีก ห้าร้อย ด้วย ก็คือน่าจะกว้างขึ้นเลยแหละ แล้วก็ตีทั่ว map มันก็ต้องทั่ว map อยู่แล้ว ห้าร้อย เนาะ อ่ะ ลองดู สวยขนาดไหน damage ขึ้นไปสิบล้านเนาะ ชุดเดียวเหรอ อ๋อ ยัง อ๋อ ยังได้ตีได้อีกฮิตนึง damage สิบล้านยังตีได้อีกฮิตนึงเนาะ อ๋อ ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับตัวละครนี้ก็ลองเอาไปแบบตัดสินใจกันดูเนาะว่าจะรีบหาหรือเปล่า เผื่อบางคนยังไม่ได้ไง แล้วเห็นแบบว่า เออ ตัวนี้น่าสนใจรีบหาดีกว่า หรือว่า เฮ้ย เฉยๆ ไปหาทำตัวอื่นก่อนดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าค่าตัวมันค่อนข้างแพงไง มันติดที่ค่าตัวนี่แหละ โอเค เดี๋ยวออกไปด้านนอก เดี๋ยวจะรีวิวเรื่อง artifact เนาะว่าตัวไหนเหมาะกับตัวนี้เนาะ แค่จะแนะนำเป็นแนวทางเฉยๆนะ อ่า โอเค มาเรื่อง artifact กันดีกว่า ตัวที่จะแนะนำเลยนะ ก็อาจจะเป็นหลักๆก็จะเป็นของใหม่เนาะ ที่มันน่าสนใจที่มันควรจะอยู่กับตัวพวกนี้เนาะ อย่างเช่น อ่ะ ดาบอันนี้ มันจะทำให้ติดสถานะเนี่ย dark damage เนี่ย ก็คือทำให้ damage แรงขึ้น สองจุดห้า ก็คือตัวของ Hajun อะ ถ้าตัวไหนที่ติดสถานะ มันจะตีแรงขึ้นใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็โอเคอยู่ มันจะได้ติดสถานะไฟดำด้วยเนาะ จะได้แรงขึ้นอีก ก็มีดาบเล่มนี้ ดาบใหญ่เล่มนี้เนาะ golden แล้วก็มีอีกอันนึงที่น่าสนใจก็เป็นดาบพิษ อ่ะ ดาบพิษอันนี้ก็น่าสนใจ เพราะอะไร เพราะว่ามันตีติดพิษไง พอติดพิษก็เท่ากับติดสถานะ ติดสถานะเนาะ ติดสถานะแบบพิษอะ แล้วก็จะทำให้ Hajun ตีแรงขึ้นอีก ตีซ้ำตัวเดิมแรงขึ้นเนาะ ตัวนี้ก็น่าสนใจของเล่มนี้เนาะ ดาบพิษ มีเล่มไหนที่น่าสนใจอีกไหม ที่น่าสนใจก็น่าจะมีประมาณนั้นแหละเนาะ เนี่ยสองเล่มนี้เนาะ ที่น่าสนใจ นี่ดาบพิษกับดาบใหญ่ golden เนาะ อันอื่นมันก็ อันนี้เรื่อง skill อันนี้เรื่อง cooldown มันก็ไม่น่าใส่เท่าไหร่แล้วแหละ หลักๆอะเนาะ ประมาณนี้นะครับผม จริงๆก็ถ้ายังไม่มีก็ใส่พวกคิไปก่อนก็ได้ หรือว่าจะใส่พวกอะไรไปอีกอะ skill แรงก็ไม่เกี่ยว เอ้ย skill แรงก็ได้นะ ถ้าเกิดถ้ามีอะเนาะ เพราะว่ามันหาง่ายกว่าพวกอันนี้เนาะ ถ้าเกิดจะไปฟาร์มก็ค่อนข้างยาก ถ้าเกิดเล่นใหม่ๆ แล้วมีตัวนี้ได้มาพอดีเนาะ ก็นี่สองอย่างนี้คือเน้นๆเลยสองอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็เอา skill แรงมาก่อนก็ได้ หรือจะใส่พวก skill แรงแบบอันเริ่มต้นไปก่อนนะ อัน basic ไปก่อน อันที่พอมีในตัวเนาะ ก็ใส่ๆไปก่อนก็ได้ แต่อันตามที่แนะนำเลยเนาะ แต่จริงๆก็เราไม่ได้ล็อกเนาะ เราอยากให้มันตีธรรมดาแรงเราก็ใส่พวกดาบคิเพิ่ม damage จริงๆมันไม่ล็อกหรอก อยากจะใส่ไหนก็ใส่ก็ได้ แต่ว่าเท่าที่เห็นมาก็สองอันนี้แหละ ดี น่าจะดีที่สุดละ โอเคครับผมประมาณนี้คลิปรีวิวชอบยังไงก็คอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ไปแล้วครับผม ตัวต่อไปก็นี่แหละ เดี๋ยวจะเป็นรีวิวตัวละครนะซะส่วนใหญ่นะช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่งฟาร์มได้ไงเนาะ เพิ่งเปิดได้ อาจจะติดเรื่องมากิมะนี่แหละ ตัวเดียวที่ยังหาไม่ได้นะช่วงนี้ อาจจะต้องฟาร์มให้ครบ สิบเอ็ด ล้านก่อน เจอกันใหม่ครับผม ไปละ